คือพี่ชมไม่เราอยากให้
ก็ไม่ได้ยินไง
ไม่มองเลยอ่ะกรี๊ดแบบสุดๆอ่ะ
พี่ชมเดี๋ยวมีอีกพ็อปหนึ่งมีล่มมีล่ม
เรามีร่ม
ฟัง
ร่มไม่เห็นว่า Chompoo Araya
Chompoo ไหนอ่ะ เนี่ยร่มพับอยู่
โอ้โห
โอ้ยอยู่ใต้ร่มเลย
ต้องกลางไหมคะไหนอ่ะ อุ้ยเวลา
กลางดิ
สองนิ้วได้ไหมสองนิ้วสองนิ้ว
ไข่ทอดไม่รู้จะ ไม่เห็นอยู่แบบแบบ
มีอัดไว้แล้ว
โอ้โห
พี่โบ ได้
โอ้โห
ได้ยังรู้สึก เห็นไหมเออเราก็โอเค
ไม่มองเดี๋ยว
ขอเรียกเขา
เออเจทำหน้าที่ดี
ต้องพี่โบฮะ
แรง
เอา ต้องพี่โบค่ะ
เดี๋ยวกดไม่ติด
บาโลสตาร์ค่ะ
ค่ะ
เออขอนี่
มันเป็นสองสี
หนึ่งสอง
ทับทีมของฉันเป็นสองสี
มันไม่ติดแล้วอะ
หนึ่งสอง
แฟดใครมาหาแรงมาก
แฟดฉันนี่แหละแฟดใครไม่รู้โทรศัพท์ฉันเป็นสองสี
ขาสั้น กดไม่ติด
เห็นป่ะมันมืด
หนึ่งสอง หนึ่งสอง วิทยาศาสตร์แพ้
ค่ะ
พรุ่งนี้นะมีในพรุ่งนี้
หนึ่งสองสาม
ชมไม่ได้หนึ่ง
ไปค่ะ
อุ้ยมัว
มัวทำอะไรอยู่ ทำไมไม่ได้อัดวิดีโออ่ะ